สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลลินมิตรพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่การแข่งขันทักษะการบริการลูกค้า Toyota รอบชิงชนะเลิศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการนำเอาตัวแทนนะครับจากผู้จำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับเข้ามาแข่งขันนะครับตั้งแต่รอบคัดเลือกนะครับจนถึงรอบสุดท้ายในวันนี้เลยครับ
การสนทนาครั้งนี้ขออนุญาตบันทึกเสียงเพื่อเป็นการปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
คุณบอกมาตรงๆง่ายๆเลยได้ไหมคุณเอารถเก่ามาหลอกขายใช่ไหม
ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ นี่ขนาดครอบครัวเราเป็นลูกค้ารายใหญ่ของคุณ
การแข่งขันบรรยากาศนั้นไม่น่าเชื่อครับว่าเข้มข้นจริงๆนะครับเราไม่ค่อยเคยได้เห็นว่าเบื้องหลังบริการของแบรนด์รถยนต์จากโตโยต้านั้นเขาต้องมีการแข่งขันกันอย่างไรเพื่อให้ได้คุณภาพส่งไปยังการดูแลลูกค้าในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับที่มีการคัดเลือกจากตัวแทนของผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับจนกระทั่งเหลือในรอบสุดท้ายเนี่ยเพียงแค่เก้าสิบสาม ท่านเท่านั้นฮะที่จะเป็นหัวกะทินะครับในการขับเคี่ยวกันเพื่อที่จะเป็นเลิศในด้านของการบริการลูกค้าในทุกๆทักษะเลยนะครับ โดยเขาแบ่งประเภทในการ แข่งขันเนี่ยทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยเป็น เก้า รางวัล ใน เก้า รางวัลก็แบ่งเป็น แปด ประเภท มีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการต้อนรับลูกค้า บริการในเรื่องของการตรวจเช็คเครื่องยนต์ต่างๆ ซ่อมสีตัวถัง หรือแม้แต่ในเรื่องของการพูดคุยกับลูกค้า ฝ่ายขาย การตรวจเช็คสภาพนะครับ ครบหมดเลย แล้วดูฮะ นี่คือบรรยากาศจริงๆนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ที่เราจะได้เห็นเขากำลังแบบแข่งขันกันจริงๆนะครับ นอกเหนือจากบริเวณตรงนี้นะครับ ยังมีชั้นบนนะครับ ยังมีฮอลล์อื่นๆ ที่ยังมีการแข่งขันกัน มีการจำลองสถานการณ์นะครับ เพื่อที่จะ เรียนรู้นะครับพฤติกรรมของลูกค้า แล้วก็การใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีการปรับเปลี่ยนไปแต่ละยุคสมัยเพื่อให้ทันต่อการบริการลูกค้าในทุกๆบริการครับ แล้วก็ผู้ชนะเนี่ยเข้าใจว่าจะได้ไปญี่ปุ่นด้วยนะฮะสำหรับผู้ชนะในแต่ละประเภทนะครับสำหรับการแข่งขันทักษะด้านการบริการลูกค้าของ Toyota นะครับก็มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อที่จะพัฒนาทักษะและบริการของบุคลากรผู้แทนจำหน่ายนะครับให้มีความพร้อมในการบริการลูกค้าภายใต้ความเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งในด้านของพฤติกรรม ความต้องการของลูกค้า และเทคโนโลยียานยนต์ที่มีการพัฒนาก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องและก็รวดเร็วนะครับให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเพื่อรักษาความผูกพันของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องและก็ยั่งยืนครับ
และรางวัลชนะเลิศช่างเทคนิคระดับพื้นฐานได้แก่นายธีรพล
<laughs>
รางวัลชนะเลิศช่างเทคนิคระดับสูงได้แก่นายทวีศักดิ์บุญนารีโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
โอ้โห นี่ฮะ บรรยากาศหลังจากมีการรับรางวัลกันไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับ ก็คือจัดมาเนี่ย สี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ เริ่มต้นที่กลุ่มรางวัลที่เป็นกลุ่มของรางวัลเทคนิค อ่า เป็นช่างเทคนิคอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีการแตกหลายๆสาขาเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยก็แบ่งเป็น เก้า รางวัลจาก แปด ประเภทนั่นเองนะครับ มีอะไรบ้าง ก็มีประเภทช่างเทคนิคนะครับ ประเภทผู้บริหารและงานบริการนะครับ แล้วก็ยังมีประเภทของพนักงานอะไหล่ช่างซ่อมตัวถังรถยนต์นะครับ ช่างซ่อมสีรถยนต์ ผู้บริหารงานบริหารตัวถังและสีนะครับ พนักงานลูกค้าสัมพันธ์ และพนักงาน call center ครับ ก็จะเห็นนะครับว่างานนั้นยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ก็คือสำหรับคนทำงานใน Toyota เนี่ยก็ถือว่านี่เป็นครั้งสำคัญนะครับในการที่จะเขาจะได้โชว์แล้วก็แสดงศักยภาพ นอกเหนือจากนั้นยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มลูกค้าของ Toyota ด้วยนะครับว่าเขานั้นมีการพัฒนาในเรื่องของฝีมือ ทั้งฝีมือแรงงาน และฝีมือด้านบริการอย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นความภูมิใจของบุคลากรจากทุกๆดีลเลอร์ทั่วประเทศไทยครับสำหรับวันนี้ผมตระกูลนินทิมิตรและทีมงานของ MassAutoCar ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ